สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ที่ตามทางเพจ เฟซบุ๊ก เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel โอ้ยแต่เช้าตื่นเหมือนตาเมื่อนี้นะตื่นมาส่งลูกพี่น้อง ลูกสิไปทัศนศึกษาจังหวัดขอนแก่นเนี่ยโรงเรียนเลยพิทยาคมโอ้ยรถคันนี้มาบังในเวทีกองค่อยสามค่อยว่าสิทายอยู่นะพระเจ้ารวมตัวกันอยู่ โดมนี่พี่น้อง เนี่ย พวกของก็ทยอยมาส่งทยอยมาส่งโอ้ยจะแม่นมาปังกองก็ให้รถผู้ใด <laughs> รถตู้รถตู้อันนี้รถตู้รถตู้สิหล่นทาง อืมรถตู้หลายคันเก่งก่อนนี้นะพูดนะรถตู้นะ รถตู้สิเดินทาง พูดนะ นะรถตู้อะ โอ้หลายคันเก่ง รถตู้พี่น้อง นักเรียนมสามทั้งเบิด สิบสองสิบสามห้อง เลยผิดนะห้องละสี่สิบคนอุ้ยมันก็ห้าร้อยคนผู้แนวเนาะรถตู้นี่คันละสิบกว่าสิบกว่า โอ้เป็นห้าสิบคันโอ้มีแต่คันใหม่ๆป๊าดรถตู้มาแต่ได้มีแต่คันงามๆแท้พี่น้อง พูดนะพูดนะพูดนะค่อยสิออกก่อนเดี๋ยวค่อยสิออกบ่ได้ ว่ารถตู้นะ นี่มึง ป๊าดรถตู้พี่น้องอดสอนรถตู้บ่พูดนะ จอดเรียงกันหลายซ้าย อืมรถตู้มาแต่จังหวัดหลายจังหวัดนี่เนาะถ้าจังหวัดเลยด่วนๆคือสิบ่พอดอกเบิ่งหันมาทางพี่ก่อนหันมาทางพี่ก่อน ผู้ปกครองก็ทยอยมาส่งทยอยมาส่ง ล้อหมุนล้อหมุนล้อหมุนหกนาฬิกา พนาวานะนะ อืมวันนี้มันไกลตีตีห้ากว่าๆแล้วตีห้าสี่สิบกว่าแล้วนี่นะ อืม อันนี้ก็ทะเบียนเลย ทะเบียนเลย ทะเบียนเลย อืมรถตู้พุ่นนะ ป๊าด เอาตัวก็มายืดขี่รถตู้เนอะ ป๊าด ป๊าด อย่างนี้นะอ่านมาเสด็จนี่นะ
ปั๊มเมืองเลย
ปั๊มเมืองเลย
สุดยอดรถตู้
อืม
วี พี ครับ
อืมแล้วมาแต่ใดเนี่ยหลายคันกระดอกกระเดียแท้
ทีมงานครับ ไปพาเด็กน้อยไปขอนแก่นครับ
จังหวัดเลยล้วนๆตีรถตู้รถจังเออป๊าดมันไล่ปานนี้แต่รถตู้เมืองเลยนะ
แมนครับ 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 มือนี้ห้าสิบคันครับ
ป๊าด
อันนี้ทีมงานครับ
ห้าสิบคัน
สายคนเลย เยี่ยม
<laughs> เอาทีมงานตัวบทนี่นะ
แมนครับ
อืมก็สนใจรถตู้ติดต่อได้ตี
สายคนเลย แมนครับ
ปั๊มรถตู้เมืองเลยติดต่อได้ได้เบอร์โทรนะเบอร์โทรอยู่ห่างไหนนะ
เบอร์โทรบ่มีครับบอกได้บ่ศูนย์แปดแปดเจ็ดสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งปั๊มครับเมืองเลย
ปั๊มครับผม
รถตู้ตัวใหม่
อืม มีแต่คันใหม่ๆพี่น้องป๊าดหลายคันคักหลายคันแน่ก็ว่ามันมาแต่หลายจังหวัดบ่ได้จังหวัดเลยล้วนๆแต่มันไล่ทะเบียนเนาะไล่ทะเบียนไล่จังหวัดเนาะ แต่ว่าเป็นของห้องเมืองเลยล้วนๆติ อืมห้าสิบคันครับห้าสิบคัน ห้าสิบคัน พุ่นนะพุ่นนะ ชู
พยายามรับเลยความ
อืม คุณนะ ลูกเต่าเดาดักกันนั่งรออยู่ในโดมพวก หกนาฬิกาเดินทางล้อหมุนครับหกนาฬิกาล้อหมุนจอดอยู่ข้างในพุ่นก็มี สมัยเฮาตะกี้มันขี่รถ ขี่รถหกล้อเนาะ โอ้ คุณนะอยู่แก่พี่ก็มีพี่น้อง อืมรถตู้เมียงเลยไม้เล็กติดไม้เล็กแต่ละคันแต่ละคัน ป๊าด นี่ก็นำก้นกันไปติ
บ่ครับแยกกันถ้าซั่นรถติด
เออต่างคนต่างไปแล้วนัดพอคอกันเอาติ
ครับแม่น
แล้วนักเรียนเนี่ยห้ายากบ่หรือแต่ละคันก็รับผิดชอบไปรับผิดชอบมันติ
ครับ
อืมต้องว่าห้าสิบคันเนาะ ไปนำกันในรถติดอีนี่แล้วเนาะ
ครับ
ตั้งแต่เจ้านายมาสิบคันนี่ก็พอแห้งแล้วเนาะขนจมแล้วเนาะ
<laughs> มีปัญหาเรื่องจราจรครับ
เอ
คันคันเต็มก็ออกเลยแต่ละคัน
อ เออคันไหนนักเรียนครบก็ออกเลย
ครับ
เอาก็นัดกันว่าพอมองได้ติ
<laughs> แม่น
<laughs> มันสิไปได้ก่อนแล้วนี่นะ
ไปพิพิธภัณฑ์ครับ
พิพิธภัณฑ์จังหวัดขอนแก่น
ครับ
อืม
อยู่ในตัวขอนแก่น
อืมเขาพูดว่าเข้าใจว่ามาแต่หลายจังหวัดมันเห็นรถมันหลายทะเบียน แต่ว่าห้องจังหวัดเลยล้วนๆติ รถตู้เมืองเลยล้วนๆ
แม่นครับ ครับ
เป็นกลุ่มกันที่มันได้หลายคันแท้
กันมีหนองบัวมาซอยแล้วก็มีภูเขียวครับ
โอ้ถ้าหากบ่พอก็โทรเอิ้นทางอื่น
ครับแม่น
เพิ่นก็มีเครือข่ายเนาะ
ครับทางอื่นบ่พอเขาก็โทรเอิ้นเรา
อืม โอ้เป็นซันพี่น้อง เขาเหมานี่เหมาเป็นมื้อติครับคันแม่นเป็นเขาคนทั่วไปเหมานี่นะ
แม่นครับ
อืม แล้วแต่ตกค่าน้ำมันก็แล้วแต่ตกลงกันซินี่ติ
ครับ
อืมขอบคุณครับขอบคุณครับรถตู้เมียงเลยพี่น้องรถตู้เมียงเลยพุ่นนะ โอ้จอดเรียงแถวกันงามแฮะว่าเนาะมีแต่คันมันใหม่ติเหรอ <laughs> ป้า
เก่าบ่ได้ครับใหม่อย่างเดียว
เออต้องเอาคันใหม่ๆเนาะยังปลอดภัยเนาะ อืมสุดยอดครับสุดยอด หมายเลขติดแต่ละคันแต่ละคัน <laughs>